只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ฟ้าไร้หิมะ แม้อากาศหนาวแต่หิมะยังไม่ตก ไม่มาเยือนชายแดนด้วยตนเองสักเที่ยว ย่อมยากเข้าใจความงดงามทางศิลป์ของภาพดวงดาราคล้อยต่ำ พื้นที่ราบไพศาลกว้างไกล สีเฟิ่งเหนียนออกจากจวนผู้พิทักษ์แดนพร้อมสีเว่ยส่ง แล้วเดินทางออกจากด่านไหวหยาง มาถึงพื้นที่แห่งหนึ่งห่างจากด่านไปหลายลี มีเพียงฉูลู่ซันติดตามมา คนอื่นๆอย่างเยียนหวนหลวนและอี้หลวนเตา เร่งรุดไปบัญชาการภารกิจทางการทหารที่โยโจแล้ว ก่อนไป อี้หลวนเตายังมอบฎีกาชุดหนึ่งให้สีเฟิ่งเหนียน เป็นฎีกาวิเคราะห์สถานการณ์การรบของกวางหลิงเต้าโดยเฉพาะ เน้นหนักที่การจู่โจมเป็นพรวน จากจุดลากเส้นเชื่อมต่อกลายเป็นพื้นที่ของโคเจียงไหว ตลอดทาง ฉูลู่ซันอาศัยแสงของดวงดาว ก้มหน้าอ่านอย่างละเอียด ชื่นชอบจนไม่วางมือ จู้ปากอย่างอัศจรรย์ใจบ่อยครั้ง จนสีเฟิ่งเหนียนและสีเว่ยสงหยุดม้าตรงเนินเล็ก ฉูลู่ซันถึงได้เก็บกระดาษเซียนมูลค่าเท่าทองพันชั่งนั้นอย่างระวัง และมองท้องฟ้าปราดหนึ่ง ถอนหายใจ เอ่ยเสียงเบาว่า ในชีวิตนี้ ผลงานที่หลูเซิงเซี่ยงภาคภูมิใจที่สุด ก็คือคืนหิมะเคลื่อนพลลงหลูโจว ส่วนกู้เจี้ยนถัง คือยึดทั้งตงเยี่ยได้โดยคมอาวุธไม่เปื้อนโลหิต ส่วนข้านั้น ตอนนั้นพันอาชาบุกเบิกสู่ ก็นับว่าโชคดีที่ปฏิบัติภารกิจลุล่วง ในสายตาข้า โคเจียงไหวม้าพยศของราชสำนักใหม่แห่งซีชู น่าจะแข็งแกร่งกว่าข้าและรองเสนาบดีหลู่ มินา อี้หลวนเตาชื่นชมคนอายุรุ่นราวเดียวกันกับเขาโดยไม่ตานี สีเว่ยสงยื่นมือขอกระดาษเซียนปึกนั้นจากฉูลู่ซัน นำมากางบนตัก หยิบออกมาแผ่นหนึ่งตามสะดวก เอ่ยเสียงราบเรียบว่า โคเจียงไหวเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาสร้างอินและเก่งกาจรอบด้าน เพียงแต่ก่อนหน้านี้ ในสายตาของผู้ยิ่งใหญ่ทางวิชาการบางคน คิดว่าออกจะผสมปนเปไม่เลิศล้ำ ข้าเคยเดินหมากกับเขาสองสามตา สีเฟิ่งเหนียนอดถามแทรกไม่ได้ พี่รอง หมอนี่เดินหมากเอาชนะท่านได้ด้วยหรือ สีเว่ยสงเงยหน้าขวับ จ้องสีเฟิ่งเหนียนเขม็ง เป่ยเหลียงอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ได้แต่ยิ้มแย่ๆรีบหุบปากทันที ฉูลู่ซันเหลือไปเห็นภาพนี้เข้าพอดี ใต้หล้าในตอนนี้ บุคคลที่ทำให้เป่ยเหลียงอ๋องของพวกเรายอมสยบได้มีจำนวนงอนิ้วนับได้ ฉูลู่ซันอดยิ้มไม่ได้ ผลคือถูกสีเฟิ่งเหนียนถลึงตาใส่ ฉูลู่ซันรีบหุบยิ้มอย่างหวาดหวาด เพิ่งทราบว่า ผู้ที่ทำให้ฉูลู่ซันยอมสยบได้ ในสองราชสำนักก็หาตัวได้ยากเช่นกัน สีเว่ยสงเอ่ยต่อไปว่า คนที่เดินหมากกับข้า ส่วนมากเป็นมือวางระดับแผ่นดิน ในบรรดานั้นโคเจียงไหวอ่อนด้อยที่สุด แค่คนผู้นี้มีความคิดบรรเจิด เดินหมากไร้รูปแบบตายตัว วางเบี้ยให้ผู้คนหวั่นใจ และวางเบี้ยส่งเดชไม่ได้เรื่องได้ราวใด ยังหน้าด้านเดินหมากแบบไร้เหตุผลไปจนถึงที่สุด เหล่านี้ล้วนไม่ควรค่าให้ประหลาดใจ จุดที่โคเจียงไหวทำให้คนจับตามองคือ จิตใจอยากเอาชนะของเขาบางเบาที่สุด คู่ต่อสู้แบบนี้ หากอยู่ในสมรภูมิที่ทัพใหญ่ประจันหน้ากัน ยากต่อกรพัวพันอย่างยิ่ง เจ้าอี้กวางหลิงอ่อง เด่นชัดว่าประสบความยากลำบากมาเพียงพอแล้ว บนแนวพรมแดนตะวันออกของซีสู่ โคเจียงไหวใช้กำลังทหารที่เสียเปรียบพิชิตหกเมืองด่านสำคัญอันตราย ซึ่งรวมถึงด่านหวงเยี่ยนและตี้จินเจ๋อ พิชิตได้แล้วไม่รักษาการ ไม่สู้แค่สถานที่หนึ่งเวลาหนึ่ง พยายามครอบครองความได้เปรียบทางกำลังทหาร ที่จะล้มคว่ำฝ่ายศัตรูในการศึกเป็นครั้งๆไป ค่อยๆเขมือบกองกำลังสนับสนุน เคลื่อนย้ายใหญ่โต บุกจู่โจมระยะทางไกล กลยุทธ์ที่ดูคล้ายไร้เหตุผลแบบนี้ ควรค่าให้พวกเราเรียนรู้ เพราะถ้าเทียบกับเปยมังแล้ว เปยเหลียงก็อยู่ในสภาพเสียเปรียบ ฉูลู่ซันคงยืนจนเมื่อย จึงทิ้งตัวนั่งลงบนพื้นหญ้าข้างรถเข็นของสีเว่ยส่ง ขนาดนั่งลงแล้ว ระดับความสูงของศีรษะยังพอๆกับสีเว่ยส่ง เขายิ้มพลางเอ่ยว่า หลังจากกู้แผ่นดินแล้ว สถานการณ์ของซีฉูคล้ายกับเปยเหลียงของเราอย่างมาก แทบจะเป็นพี่น้องร่วมทุกข์เห็นอกเห็นใจกัน ซีฉูต้องบริหารจัดการในพื้นที่แคบๆ เหมือนสร้างอารามในเปลือกหอย เพราะถูกสองทัพใหญ่เคลื่อนลงใต้มาปราบปราม และฟานอ๋องหลายคนล้อมสังหาร หากว่าเฉาฉางชิงออกโรงเอง บีบคั้นจนหยางเซินซิ่งไม่อาจใช้กำลัง และเหยียนเจิ้นชุนรบจนตัวตาย ก็นับว่ามีเหตุผล แต่ว่าตอนนี้สีฉูแค่ให้แม่ทัพตัวจ้อยสองคนลงมือ ก็ทำให้ราชสำนักของสกุลเจ้าหัวร้างข้างแตกแล้ว เจ้าอี้จำเป็นต้องใช้ซ่งลี่แม่ทัพนำโชคของหอหิมะวสันต์ คาดว่าการศึกที่กวางหลิง มิใช่แค่สามเดือนหกเดือนเหมือนกับที่พวกเฒ่าในกลาโหมของหลีหยางคาดการ ถึงขั้นไม่ใช่แค่ปีครึ่งอย่างที่พวกเรากะการ เกรงว่ากว่าควันเพลิงสงครามจะซ่านซาไป คงต้องใช้เวลาสองปี สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเย็นชา เอ่ยว่า โอรสสวรรค์สกุลเจ้า ทรงใช้ราชสกใหม่ว่าเสียงฝู ความหมายก็คือทรงอยากมีสภาพการใหม่ สภาพการใหม่ก็จริง แต่ไม่อาจเรียกว่าชื่นมื่นปรีดา กดปรามเปยเหลียง ให้ท้ายกวางหลิง เป็นสถานการณ์ที่ทรงสร้างขึ้นเอง ไม่ทราบว่าจะทรงรู้สึกสำนึกเสียใจหรือไม่ นอกจากทรงมอบชุดมังกรและบัลลังก์มังกรให้เจ้าจ้วนแล้ว ยังทรงทิ้งสภาพเละเทะอนาถไว้ให้อีกด้วย สีเว่ยสงสายหน้า คนสกุลเจ้า เดิมทีก็ชำนาญการฉวยโอกาสช่วงชุลมุนเหมือนการจับปลาน้ำขุ่นกลางกระดาน และเป็นตัวตัดสินสุดท้ายตอนท้ายกระดาน สกุลเจ้าในตอนนี้กิจการใหญ่โตกว่าสมัยฮ่องเต้พระองค์ก่อน สิ่งเดียวที่ต่างกันก็คือ ราชสำนักในปีนั้น มีพวกเราสกุลสีเป็นทหารนำหน้าอาชา ยิ่งกว่านั้นฮ่องเต้พระองค์ก่อน แม้ว่าจะทรงวิตกกังวลอย่างไร แต่นับว่าเชื่อใจท่านพ่อของเราและทัพอาชาเหล็กเปยเหลียง หากไม่ใช่ว่าโอรสสวรรค์ในตอนนี้ ทรงมุ่งมั่นจะตรึงสกุลสีไว้ที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือให้ได้ เฉาฉางชิงและพวกที่หลงเหลืออยู่ของซีชู ไหนเลยกล้ารนหาที่ตายก่อกบฏ ขอเพียงทัพชายแดนเปยเหลียงแบ่งกำลังห้าหมื่นไปปราบปรามกบฏ หยางเสินซิ่งและเหยียนเจิ้นชุน ไหนเลยต้องมาเสียชื่อในบั้นปลาย ฉูลู่ซันเอ่ยเสียงเย็นชา นั่นก็ช่วยไม่ได้ โอรสสวรรค์สกุลเจ้า ตัดสินพระทัยจะเป็นศัตรูกับทั้งใต้หล้า ฟานอ๋องที่แบ่งแยกดินแดน ขุนนางบุญพวกสูงศักดิ์หน้าใหม่ที่ค่อยๆเกาะกลุ่มกัน แม่ทัพบูที่ครองพื้นที่แต่ละแห่ง ในสายพระเนตรล้วนเป็นพวกไม่ได้การ ทรงอยากช่วยโอรสจัดการความยุ่งยากพวกนี้ให้หมดก่อนสวรรคต กระดานหมากเล็กเกินไป จุเบี้ยใหญ่มากมายขนาดนี้ไม่ได้ หากว่าทรงทำสำเร็จ เจ้าจ้วนรัชทายาทกลายเป็นฮ่องเต้ที่ทรงเอาแต่เสวยสุข ไม่เห็นความชอบของขุนนางบู วางพระทัยให้ขุนนางบุญบริหาร กู้เจี้ยนถังมีเฉินจือเป้าควบคุม ขุนนางบุญไม่มีจางจีลู กลายเป็นกลุ่มมังกรไร้หัว ถึงตอนนั้นง่วนกับการคาดเดาพระทัย ไหนเลยมีแก่ใจบริหารบ้านเมืองสร้างสันติสุขแก่ใต้ล่า อีกอย่างถึงตอนนั้นใต้ล่าสงบสุข เมื่อทัพบูปลดกลอกกลับไปทำนา ยิ่งไม่ถึงคราวขุนนางบุญไปคว้าคุณงามความชอบ ขุนนางในราชสกเสียงฝู นอกจากประจบเอาใจผู้ปกครองแผ่นดิน ก็ไม่มีเรื่องใดให้กระทำอย่างแท้จริงแล้ว หยวนเปิ่นซีดีดลูกคิดได้อย่างรวดเร็วทีเดียว สีเฟิ่งเหนียนโบกมือ กล่าวพวกนี้ไม่ช่วยอะไร ตอนนี้การโยกย้ายทหารและแม่ทัพโดยรวมของตงจัว นอกจากมุ่งมาหลิวโจวแล้ว ก็ยังไม่มีข่าวอย่างละเอียดใดๆ ลู่ชิวเอ๋อ เจ้าคิดว่าหลิวโจวรั้งทัพใหญ่ของหลิวกุยได้นานเท่าใด จากนั้นจะดึงทัพชายแดนเป่ยหมังให้เข้ามาหลิวโจวได้เท่าใด ฉูลู่ซันยิ้มตาหยีตอบว่า มีทัพหลงเซี่ยงสามหมื่นนายของท่านอ๋องน้อยช่วยรักษาการหลิวโจว ลำพังกองกำลังผสมปนเปสิบกว่าหมื่นของหลิวกุย ให้พวกเขาต่อตีหนึ่งปีก็คว่ำทัพหลงเซี่ยงไม่ได้ ศึกใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนของพวกเรากับเปยมัง ก็ดูว่าฝ่ายใดจะสั่งสมความได้เปรียบจากเล็กไปมากได้ ดูจากตอนนี้ ตงจัวไม่ได้ทุ่มความคิดจิตใจกับทางหลิวโจวมากนัก เขาให้หลิวกุยที่มีชื่อเสียงและอายุน้อยที่สุดไปที่นั่น ก็เพราะไม่อยากให้หลิวกุยผงาดขึ้นหากต้องบริหารจัดการจงหยวนในอนาคต หรืออย่างย่ำแย่ที่สุด ก็ไม่อยากให้หลิวกุยผงาดขึ้นเร็วเกินไปและร้ายกาจเกินไป ข้ากังวลที่สุดก็คือ ตงจัวจะบุกตีโยโจในรวดเดียวโดยไม่สนใจการสูญเสีย ระหว่างนั้น ก็ให้ทั่วป๋าผูซ่าและหงจิ้นเหยียนตีแนวเหนือของเหลียงโจ ตรึงกำลังหลักของทัพม้าเรา สีเว่ยสงพยักหน้ากล่าวว่า หากตีโยโจ สำหรับในระยะสั้น เป็นวิธีโจมตีอย่างเลอะเลือนได้ไม่คุ้มเสีย แต่มองระยะยาวกลับเป็นวิธีที่รักษากำลังของเปยหมั่งไว้ได้ ถึงอย่างไรเปยเหลียงก็ไม่ใช่จงหยวนที่ครองพื้นที่แนวลึก ต่อให้โยโจมีบางเมืองรักษาการได้อย่างมั่นคง ทางใต้ของปากน้ำเต้า ยังมีเมืองป้อมปราการเรียงรายเป็นผืน ถึงขนาดมีคำบอกกล่าวว่า ลำพังปากน้ำเต้าก็เขมือบทหารสิบหกหมื่นของเปยหมั่งได้ แต่ขอเพียงเปยหมั่งใช้กำลังสิบหมื่นโจมตีในระยะยาว โยโจก็คงถูกตีจนเท่ากับพิการแล้ว ต่อไปก็ต้องอาศัยกำลังเสริมของเหลียงโจเข้ามาช่วยในเขตโยโจ ทันทีที่เป็นสภาพนี้ หลิวโจจะรักษาการได้หรือไม่ ก็ไม่มีผลต่อสถานการณ์ใหญ่ นี่เป็นเหตุผลที่เยียนเหวินหลวนให้อี้หลวนเตานำทัพทหารม้าสามหมื่นไปจี้โจ เขาตัดสินใจใช้โยโจ ทำให้เปยเหลียงได้ครองกาละและเทศะมากขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็เป็นการกระทำอย่างจนใจ ผลสุดท้ายก็แค่แพ้มากหรือแพ้น้อยเท่านั้น สีเว่ยสงวางสองมือบนกระดาษเซียนตรงหน้าตัก มองไปที่ไกล ผู้พิทักษ์แดนยืนกรานจะให้หลิวโจต่อสู้จนกลายเป็นภาวะชะงักงัน เพื่อดึงความสนใจทั้งหมดของราชสำนักเหนือใต้ของเปยมัง หวังว่าทัพชายแดนเปยมังจะแบ่งกำลังมาหลิวโจ แต่ก็กังวลว่าตงจัวจะมุ่งมั่นตั้งใจตีโยโจ สิบกว่าปีมานี้ ท่านพ่อทุ่มเทชีวิตและจิตใจกับโยโจ ใช้เงินงบประมาณไปนับไม่ถ้วน ถึงขั้นเจ็ดปีก่อน ผู้ทำรงอาญาสิทธิ์หลงเยาโจนำกำลังบุกโจมตีโยโจกระทันหัน ท่านพ่อก็จงใจไม่ให้ทัพชายแดนเหลียงโจไปช่วย มองดูดายปล่อยให้ทหารรักษาการโยโจสามหมื่นนาย เสียป้อมปราการไปทีละแห่ง ปล่อยให้ทหารโยโจแลกชีวิตกับพวกป่าเถื่อนทางเหนือทั้งอย่างนี้ ก็เพราะอยากให้เปยมังประวันพลั่นพรึงต่อแนวป้องกันชายแดนของโยโจ โดยหวังว่าสักวันในอนาคต โยโจจะไม่กลายเป็นจุดอ่อนแอ ฉูลู่ซันเอ่ยเสียงเบาว่า มีใจกรุณาอย่าคลองกำลังทหาร จากนั้นก็พ่นลมหายใจขุ่นมัว หญิงแก่นั่น จัดการอำนาจยุทธภพเปยมังยังเข้มงวดมาหลายปี บัดนี้นับว่าได้ใช้งานแล้ว ตามแนวชายแดน ยอดฝีมือเหล่านั้นคอยจับตาด่านน้อยใหญ่ ขอเพียงพบว่ามีคนลอบผ่านด่าน ไม่ว่าจะมีฐานะใดล้วนสังหารทันที สายลับเดนตายจำนวนมากของพวกเราที่แฝงตัวในเปยมังมาหลายปี ส่งข่าวสำคัญมาได้ยากมากแล้ว คราวนี้ สำนักหมากกระบี่คีตะและสุสานองค์หญิงต่างระดมกำลังออกมาเคลื่อนไหว เพื่อผนึกข่าวทางชายแดน ประสานงานกับการเคลื่อนย้ายกำลังของตงจัว ทำแบบนี้อำมหิตโดยแท้ ห้องเรียดน้ำที่อยู่ทางนั้น เรียกได้ว่าเสียหายอย่างสาหัส กำลังที่จัดวางไว้มานานในหลายโจถูกถอนรากถอนโคน ฉูลู่ซันที่นั่งอยู่กับพื้นนวดแกม เท่านั้นยังพอว่า ก่อนหน้านี้ไม่นาน เป่ยหมังจงใจปล่อยสายลับคนหนึ่งกลับมา ถุงย่ามติดตัวบรรจุกะโหลกสิบหกใบของสหายห้องเรียดน้ำสายลับผู้นั้นหลังจากพบข้าแล้วก็กล่าวว่า หากไม่ใช่เพราะจะนำกะโหลกเหล่านี้กลับมา เขายอมตาย ถึงอย่างไรก็ไม่กลับเปยเหลียง หลังจากวางถุงย่ามลง คืนนั้นก็ฆ่าตัวตายด้วยดาบเปยเหลียง ไม่ทิ้งคำสั่งเสีย ไม่ทิ้งจดหมายสั่งเสีย ไม่ทิ้งไว้สักอย่าง ฉูลู่ซันเอ่ยอย่างกลัดกลม ดาบเปยเหลียงใหม่ของพวกเรา ยังไม่ทันได้ใช้สังหารพวกป่าเถื่อนทางเหนือ มารดามันเถอะ กลับถูกคนกันเองใช้ฆ่าตัวตาย หากต้องกล้ำกลืนความแค้นนี้ไว้ อกข้าคงได้ระเบิดแล้ว สีเฟิงเหนียนนิ่งเงียบไม่เปล่งเสียง สองมือสอดไปในชายแขนเสื้อใหญ่ของชุดมัง เข้าฤดูหนาวแล้ว การศึกยาวนานต่อเนื่องทางกวางหลิงเต้ายุติลงชั่วคราว เริ่มถึงคราวเปยเหลียงควันเพลิงสงครามลุกโชนสี่ทิศแล้ว เข้าฤดูหนาวปีนี้ยังคงไร้หิมะ ยิ่งไม่ทราบว่าเมื่อใดหิมะจะตก แต่ดาบเปยเหลียงที่วางเอวของทหารชายแดนสามสิบหมื่นนาย ออกจากฝักได้ทุกที่ทุกเวลา